ตัวนำทรงกลม A และ B มีรัศมีของทรงกลมเป็น R และ 2R ตามลำดับ ถ้าตัวนำ A มีประจุ Q และ B มีประจุ -2Q เมื่อเอามาแตะกันแล้วแยกออก จงหาประจุของตัวนำ A นะครับ เราเริ่มต้นตั้งสมมติฐานกันอย่างนี้ครับว่า ถ้า A ครับเนี่ย มีรัศมีเป็น R นะครับ ตามโจทย์นะครับ ส่วน B ครับ มีรัศมีเป็น 2R นะครับ A ครับมีประจุเป็น Q ครับ ส่วน B มีประจุเป็น -2Q แต่ครูจะเขียนอย่างนี้นะครับ เป็นลบ Q กับลบ Q นะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าต่อมาครับ เอามาแตะกันครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเขียนเป็นแอนิเมชันให้ดูนะครับ นี่ เลื่อนมาแตะกัน แตะกันอย่างนี้ครับ คราวนี้ก็เกิดการแลกเปลี่ยนประจุกันนะครับ ตรงนี้ครับ Q ครับกับลบ Q ตรงนี้ครับ รวมกัน กลายเป็นกลางทางไฟฟ้านะครับ เพราะนั้น กลายเป็นกลางไปแล้วนะครับ ประจุรวมทั้งหมดก็เลยกลายเป็นลบ Q นะครับ หลังจากนั้นครับ ก็แยกออกนะครับ แยกออก แต่ว่า เจ้าตัวส่วนที่มีน้อยกว่านะครับ ก็คือ A เนี่ยนะครับ ก็จะมี ประจุน้อยกว่า ส่วน B ครับ ซึ่งมี ปริมาตรมากกว่า ก็จะได้รับประจุไปมากกว่านะครับ แต่เขียนอย่างนี้ให้ดูดีกว่านะครับว่า ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มันมีประจุเป็นลบ Q นะครับ โอเคไหมครับ เมื่อแยกออกมานะครับ ก็แบ่งส่วนกันไปนะครับ ตามปริมาตรนะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวมาคิดคำนวณต่อนะครับ เรามาดูตรงนี้ครับว่า แล้วปริมาตรจะมีขนาด เท่าไหร่นะครับ วอลลุ่มนะครับ ขนาดของ A นะครับ จะมีสูตรว่า4ส่วน3 พาย r กำลัง3ตรงนี้นะครับ นี่คือสูตรปริมาตรทรงกลมนะครับ ต่อมาครับ ถ้า VB ล่ะ จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือ4ส่วน3พายนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ r แต่เป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ นะฮะ 2r ครับนี่เพราะ b เนี่ยนะครับ มีรัศมีเป็น 2r นะครับ เพราะฉะนั้นก็แทนเป็น 2r นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง3นะฮะ เพราะ VB จะมีค่าเท่ากับเท่านี้ครับ4ส่วน3พาย2ยกกำลัง3นะครับ ได้8ครับ r กำลัง3นะครับ คราวนี้ครูจะจัดรูปใหม่ให้ดูง่ายขึ้นนะครับ มันจะเท่ากับ8เท่าของ4ส่วน3พาย r กำลัง3นะครับ นี่คือ VB นะครับ แล้วส่วนนี้คืออะไรนะฮะนี่ที่กูจะพูดถึงนะครับ นี่คือส่วนนี้เห็นไหม เป็นไงครับมันคือสิ่งเดียวกันจริงไหมฮะอีกรอบนะฮะนี่ครับ คือสิ่งเดียวกัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณจะเขียนได้อีกอย่างหนึ่งว่า VB ครับจะเท่ากับ8เท่าครับของ VA นะครับ รัศมีมากกว่ากันเท่าตัวนะครับก็คือจาก R มาเป็น 2R นะครับ แต่ปริมาตรนะครับมากกว่ากัน8เท่านะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดอัตราส่วนทั้งหมดมันก็คือแบ่งเป็น9ส่วนนะครับทั้งหมดคือพูดถึงอะไรนะครับนี่ คือทั้งหมดนี่นะครับนี่ มันคือ9ส่วนนึกออกไหมครับ A 1ส่วนนะ นี่ A คือ1ใน9นะครับ ส่วน B ครับ ก็เป็น8ส่วน9นะครับ เริ่มเข้าใจไหมครับ เขียนอย่างนี้ให้ดูก็ได้นะครับว่า1ส่วน9บวก8ส่วน9มันเท่ากับอะไรครับมันเท่ากับ1ใช่ไหมครับ แต่ในที่นี้1ส่วนที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรครับ1ส่วนที่ว่าก็คือ ลบ q นั่นเอง โอเคไหมครับ เดี๋ยวตรงนี้ทดไปแล้วนะครับเดี๋ยวมันลบ ออกไปนะครับ แล้วคำว่าลบ q ตรงนี้มันคืออะไรนะครับ มันก็คือ ส่วนเต็มของทั้งหมดใช่ไหมครับส่วนเต็มทั้งหมดเป็นลบ q ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไร มันก็คือลบ q ส่วน9นึกออกไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นครับลบ 8 q ส่วน9 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเขียนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าเป็นลบ q ส่วน9บวกกับ ลบ 8 q ส่วน9ใช่ไหมครับ มันได้เท่ากับอะไรนี่นะนึกออกไหมครับมันก็เท่ากับ ลบ นะเดี๋ยวเขียนตรงนี้ไม่สะดวกนะครับเดี๋ยวเขียนด้านล่างนิดหนึ่งนะ คำตอบนะครับจะเท่ากับ ลบ 9 q ส่วน9นะ ตัดตัวนี้ออกไปมันคืออะไรนั่นเองนะฮะ มันก็คือนี่แหละ มันคือลบ q นะครับเห็นไหมมันคือลบ q คงจะทันนะครับ มันคือลบ q นี่ ก็เป็นไง นี่เห็นไหม ตรงตามที่โจทย์เขาพูดนะครับเพราะนั้นเขาถามว่าที่ A เนี่ยมีประจุเท่าไหร่ก็ต้องตอบว่าลบ q ส่วน9นั่นเองนะครับเป็นคำตอบนะครับตรงนี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับการคิดอัตราส่วนพวกนี้นะครับมันไม่มีอะไรอย่างอื่นนอกจากการฝึกฝนแล้วก็ฝึกฝนนะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับหวังว่านักเรียนจะดูแล้วนำไปฝึกฝนด้วยตัวเองนะครับขอบคุณที่ตามครับ